ไอติมยาคูปีโป้พร้อมแล้ว คราวที่แล้วนะคะ เราเอาปีโป้มาหั่นๆๆใส่ขวดยาคูนะคะเนื่องจากเยลลี่อร่อยมากเลยนะคะ เราจะเปลี่ยนเป็นไอติมเยลลี่ยาคูนะคะ ก็คือจะใส่เยลลี่เยอะมากๆเอาละค่ะ ไอติมยักษ์ของเราเสร็จแล้ว
แล้วเราจะเอา
ไอติมน้อยและไอติมยักษ์ไปเข้าตู้เย็นนะคะ ทุกคน โอ้โห ถึงตอนลุ้นระทึกแล้วก็คือตอนแกะนะคะ ว่าน้องจะพังหรือเปล่า มีคนบอกว่าใช้กรรไกรตัดเดี๋ยวเรามาลองกัน
เฮ้ยตัดได้วะแก เฮ้ยแกะได้แล้ว
ตัวขาดทุกคนเราจะไม่ให้น้องตายอย่างสูญเปล่านะคะ ทีนี้เราจะทำยังไงกับไอติมยักษ์ของเราดีทุกคน ถ้า เฮ้ย ยังไม่แข็ง เฮ้ยอันนี้อร่อยอะ แล้วก็ดื่มยาคูได้ด้วย ขอตั้งชื่อว่าปีโป้ยาคูคลุกคลิกหิมะ สวัสดีค่ะ ถ้าอยากให้ทำอะไรอีกเข้ามาเม้นต์กันได้ใน IG Eve Tsu นะ